เราตั้งละฐานคือ คำบริกรรมกับสติกลมกลืนกันกับความรู้นี้แล้วจะไม่เป็นอื่นว่างี้เลยนะ จะมีอาการขึ้นมาเรื่องแปลกๆเป็นผลบวกโดยลำดับลำดา เราจะคาด ทำวันหลังก็ดีสมมติว่าเรา ได้มีความแปลกประหลาดในเวลาภาวนานั้นจะเป็นความสว่างไสวเป็นอะไรก็ตามเวลาเราตั้งเริ่มต้นภาวนาคราวต่อไปเราจะเอานั้นมาเป็นอารมณ์ ให้เอาคำบริกรรมที่ตั้งหลักฐานมาดีแล้ว แล้วสามารถที่จะรู้สิ่งนั้นได้นั่นแหละมาเป็นอารมณ์ ตั้งลงจุดนี้แล้วสิ่งที่มันจะรู้มันจะรู้ไปเรื่อยๆ ขอให้รากฐานคือปัจจุบันตั้งให้ดีก็แล้วกัน แต่เรื่องคาดนั้นคาดนี้เส้นส่วนมากมันไม่พ้นอ่ะรายๆก็มักจะเป็นอะไรนั้นพอมันรู้ขึ้นมาวันหลังภาวนามันจิตมันจ่ออยู่ผลที่ได้แล้วผ่านไปแล้วนั้นมันไม่มาอยู่ปัจจุบันคือคำบริกรรมเป็นต้นนะ เฮ้ยมันก็ไม่รู้ นี่หมายเรื่องการฝึกหัดภาวนาเบื้องต้น ระยะนี้ก็เราไปที่ไหนเทศ ต้องเกี่ยวกับเรื่องภาวนาเพราะชาวพุทธเรานี่วันหนึ่งว่าภาวนานี่ไม่มีในวงพุทธศาสนาเลย ทั้งที่ภาวนานี้คือรากแก้ว หรือแก่นพระพุทธศาสนาเราแล้ววันหนึ่งว่าไม่มี มีแต่กุศลอย่างอื่นไปอย่างนั้นนะ <coughs> เพราะฉะนั้นจึงได้เร่งไปที่ไหนจะสอน ไม่ได้สอนเฉพาะวันเทศนั่นแหละ วันเทศที่ กรมประชาสัมพันธ์ คือมัน ไม่มีเวลาด้วยในขณะนั้นก็ความหลงลืมอันนี้ที่จะนำมาพูดก็หลงลืมไปด้วยนะ ของการเทศก็เทศไปหลายแง่หลายกระทรวงก็เพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจนั่นเอง ไปแง่นั้นแง่นี้เพราะแง่ที่เทศเหล่านั้น <coughs> สิ่งที่ควรตำหนิมันมีอยู่ด้วยกันทุกคน มันก็ต้องแยกไปนู่นแยกไปนี่แยกหนักมีหนักมีเบามีอะไร ตาม ที่ความผิดความพลาด หรือความดีมีอยู่ในที่นั้น ถ้าเป็นความดีก็เสริมกันไปหนุนกันไปถ้าเป็นความไม่ดีก็ปัดออกปัดออกตำหนิตำหนิตำหนินั่น เพราะงั้นการเทศมันจึงกว้างขวาง บางทีลืมเช่นอย่างเทศที่อันนะ กรมประชาสัมพันธ์ดูไม่ได้เทศภาวนาวันนั้นอย่างอื่นก็เทศไปเทศไป ถึงอย่างนั้นเวลาต้องได้ต้องชั่วโมง10 นาที แล้วเจ้าของก็อ่อนแล้วได้หยุดฮะ มันก็ไม่บอกมีหนำซ้ำยังหลงลืมยังได้บอกในเวลาเทศด้วยเราหลงลืมแล้วเนี่ยมันตัดปุ๊บเดียวขาด